ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ ตอนนี้จะพามาอัปเดตต้นยูคาลิปตัสอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อายุสองเดือนก็ ฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับ สวยงามมากเลย ถือว่าโอเคนะครับฝั่งนี้ คงจะเป็นดินที่ที่ดีครับผม ต้นโตสวย ข้างๆเขาก็ล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะทำทางเข้ามานะครับ เป็นถนนเข้ามา เนี่ย เบิกหน้าดิน อืมนี่ครับ ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆก็ต้อง เครือเถาวัลย์เถา เถา บ่ได้เบิ่งเนาะบ่ได้อยู่ไกลมันก็
ตามลายนี่นะ
เขาเฮ็ดก่อนเขาเขาก็เอาหากใหม่มาถิ่มใส่
เออบ่หยังดอก เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยไป
ตำรัดมันบ่มีบ่มีแหนงเลย ไม่ไม่
เออ เออหมู่นี่ก็เปิดไปเลยนี่ เออเปิดไปเลย สะสี่เมตรแหละ
โอ้ตัวนี้บ่โอ้มันมันบ่มันตายบ่ครับแล้วมื้อนี้
ใช่
ตายบ่ครับ
โอ้มันบ่ตาย มันตายที่ไหนคือเขาคือห้อย มันตาย คือเขาลกออก <laughs> โอ้ มันเหยียบ เขามาไต่นกไต่หนูมั่งเขาเหยียบ โอ้ตัวนี้ก็ล่มหัก เอาไม้เสียบขึ้นได้แม่นี่ ถึง เออยังหนักมาแซมไหม
ตัวใหญ่
อืมทางนี้ก็ไม่มีป่ะ
มันที่ตายหลาย ตายหลายเกิด
มันเบื้องแล้วมันหักหักว่ะ โอ้ยนี่หักครับผมหัก ไอ้ที่หักนี่ไม่ใช่หักอะไรนะคนเหยียบ นะครับต้นต้นไหนที่คนไม่เหยียบก็สวย รอยคนเหยียบครับ นี่อย่างเงี้ย รอยเหยียบรอย
ป่าดงพงกด